โอ้ เออเอาแบบนั้นแล้วมันถึงอุ่นนะตองเอ้ย <laughs> นี่ทุกคน มันหนาวมากเลย เอาแบบนี้แหละร่างกายจะได้อบอุ่น เพราะว่ามันเย็นมากหนาวมาก ดูหมูอ้วน <laughs>
สองสั้น
สองสั้น หนาวมากเย็นมากเลย เออ ต้องทำร่างกายให้อบอุ่นนะมันหนาวเหลือเกิน สองวันนี้ดูดูดูมาอีกคนแล้วห่มผ้าไปแล้ว โอ๊ย น้องอะไรนะ
ผ้าใบหนูก็คงไป
น้องพิงค์เออ ใส่เสื้อแขนยาวลูกเออดูดูดูมันหนาวมากนะทุกคน ดีแล้วล่ะ
ตรงนี้สงสัยพักเที่ยงนี้ต้องนอนอันเขาเอาผ้าไปนี้ไปนอนหลับแน่นอนเลย อุ่นๆเลย
เอาอุ่นๆเลยบ่ เอ้ย
เห็นพี่เบน ของพี่เบน
แล้วพี่เบนก็ยืนรออยู่ทางนู้น ครูก็ให้ใส่ชุดพละไปได้ เพราะว่ามันหนาวมาก ดูน้องพิงค์ <laughs> ว่าพิงค์ตัวเท่าไอ้ตองแล้วเนาะ
มันจะมันช่วงเนาะ ถ้ามันเป็นเงินชุดนี้สะ
มันหนาวครูให้เสื้อชุดพละได้ หนาวแห้ง
โอเค
ไปไหนกันแต่เช้า
เช้านี่หนาวมากเลย
แล้วว่าแต่เช้าแล้วตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่เลย
มันไม่รู้ว่าเสื้อมันอุ่นมาก
<laughs> เหมาะมากเนาะเสื้อพี่หมิวอ่ะ แสดงว่าพี่หมิวตากแล้วไม่เก็บน่ะ สีมันซีดไปข้างหนึ่งน่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเอาอุ่นไว้ก่อน มันหนาวต้องนั่งพิงแดดกัน โอ้ก็ต้มมัดยายพาเหลือเยอะเลยวันนี้ เดี๋ยววันนี้ก็จะ หรือยังไงเดี๋ยวดูรอดูก่อน เพราะว่าจะ ห่อข้าวต้ม แต่ไม่รู้ว่าเขาจะได้ห่อไหม
ทำไม
เดี๋ยว
ยัง
ฮะ
จังกูจะหง
จักค่อยว่าเห็นคำเว้าว่าบัดแล้วฮะไปช่วงสิติงแล้วฮะไปเบิ่งยายอุ่นน้ำเขาบ่
คือรถมาจากไม่ไปซื้อยางบ่
ฮะ ไปมันไปเอายาง เพิ่นไปซื้อยางแล้วก็มาก็แล้วเอายางไป ส่งพร้อมเพิ่นน่ะ โอ้พ่อ ทำอะไรจีลิ้นฟ้า <laughs> ข้าวต้มมัดนะ ซุปเท้าใส่หอยบ่ แม่นซุปเท้าใส่หอยเห็นป้าหน่อยบ่เราเอ็ดขาย หนาวนะทุกคน ต้มมัด เดี๋ยวเขาก็รอดูอยู่ โอ้วันนี้มีข้าวโพดไหมเนาะรถป้าดำ เดี๋ยวไปดูว่ามีข้าวโพดไหมเอารถครูยังมีมาบ่อ้น เอาเงินมาไปซื้อข้าวโพดนั่นไปลูก นี่ <laughs>
มาเลย เอามันเลย
เอ้ย นี่ข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนี่แบบนี้นะ
ฮะ
แบบนี้
เออข้าวเหนียวนั่นแหละก็อยากกินนี่อ้วนนี่โอ้ยเหลือถุงนี้นะงามอยู่
แล้วดูครูนั่ง
เหลือหลายถุงอยู่นี่ถุงนึง
เออไม่เป็นไรเอาถุงเดียวก็พอแต่ถุงนี้มันจะสวยกว่าเพื่อน เอาเลยอ้วน
มันบวมเนาะ
อืมยาก
20
เนื้อหมูก็ได้ยี่บดเนื้อหมูก็
แล้วหมูย่างอยู่นี่
ถึงกิโลบ่
ข้าวโพดถุงนึงแล้วครึ่งโล
เออ ไป
มึง
เออหามาไหม
ไปดูรถก็ได้
เลย
ยังอยู่เก็บ
เอออ่ะ อุดหนุนหมด
ยากมากเนื้อหมู
ทุกคัน
สันข้อเนื้อสันข้อแซ่บ
โอ้ผู้เฮ็ดเฟื่องงามแท้
สันข้อจะขาด
ยายก็มาซื้อกับข้าวนะทุกคน ยายจะเอาเลยยาย <laughs> ส้มผัก
บกเธอสีมันลงลงเนาะ
เอออันนี้ซื้อมัสลี
มันรอดลงตลาด
ก็เห็ดเฟืองดอกใหญ่เนาะ
ไปป่นเนาะไปไอ้แจวเห็ดเพิ่งนะ
เออปิงป่นเฮ้ย ปิงป่นแกงก็แซ่บเยอะแกงเสื้อผังเน่า จักสิเอาอย่างเดียวจะ เลือกไม่ถึงบอกว่าจะเอาเหรอบ่
ไม่เก่งข้อหรอ
เออ โอ้ขนมเยอะแยะแล้วอ้วนเอ้ย <laughs> แล้วเอาหมูเรา ทั้งอันทั้งกับข้าวสำเร็จแน่ทั้ง มีสำเร็จแน่ โอ้ เออว่าเดี๋ยวห่มผ้าไปแล้วช่วยมันหนาว <laughs> ดูยายไหมก็
ไปก็ผ้านะ
ฮะ
ผ้าเย็บทั้งตัวเลย
ผ้าเย็บทั้งตัว <laughs> ได้เผออ้นชื่อเผอ
ไม่ได้อะฉันไม่ได้ซื้อ
นั่นน่ะลุงต้อยเอาขนมอะไรมาไม่รู้
เอากระเป๋าเงินไปเก็บแล้ว
บ่ เออเก็บแล้วก็ไม่ต้องซื้อ <laughs> อ่ะไป รถกูจะมาแล้ว เอาโยมันจะรีนี่ลูกมีเอาบ่
อ๋ออยากกินฝั่ง
เอาไหมเออเอา แบ่งเอา กินไม่หมดหรอก
ให้ไปเอาเงินกันนะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอไปเอาเงินกันนะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวครูก็ซื้อกับข้าวอ้นเอ้ย <laughs> เดี๋ยวครูก็ซื้อกับข้าวเหมือนกันนั่นน่ะลงเลยนะ <laughs> ครูก็ยังไม่ได้กับข้าว
โอ้ปากเดี๋ยวเสือจะเห็นหน้า
ปานเธอคือไม่หนาว ปูเขาห่มผ้าเบิดนะพลแล้วไม่หนาวอยู่ผู้เดียว
มีเสือคนเดียวเลย
โอ้ <laughs> เออเชื่อใหญ่ เชื่อใหญ่พี่มิวให้ได้การมากเลยเข้าเป้า
เหมือนได้แค่นี้พอบ้าง
โอ้เห็นไอ้เพชรก็พาเดี๋ยวมือเอาผ้าห่มมาดิพูหนาว นะคะรถตลาดบ้านเรานะทุกคน ช่วงนี้ก็คึกคักหน่อยป้าดำป้าต้อยมา
แล้วโคลืมซื้อได้ แล้วมันนี่เดี๋ยว
ทุกเช้านะคะ ดูคันนั้นแล้วก็ดูคันนี้ ดูหลายๆคัน หอมเขายังอยู่บ่เพาะ เขาได้อยู่เนาะเฮ้ย เดี๋ยวไปเอาอยู่สวนหอมปลอม หนาวหนาวอยู่ว่าผู้สาวก็คือช่องหาชั้นสากระเทือนแท้
หากระเทินหายาว
ผู้สาว
ผู้เฒ่า
ผู้สาวผู้เสื้อช่องหายาวก็ดอ
ผู้เฒ่าขัดผมมันยังไม่ได้
<laughs>
อะขึ้นรถก็ยังได้ขาดอยู่
เย็นนะคะ2-3 วันนี้อุณหภูมิลด ก็ทุกคนก็ ระวังสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนแต่ไม่ทราบว่าที่อื่นหนาวแรงเหมือนที่นี่ไหมนะ
โอ้ยเอามา
ตาชาญก็ไปรับข้าวนะแต่เช้าเลย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะคะส่งเด็กๆส่งน้องๆนะคะไปเรียนกันนะ หนาวแบบนี้ต้องมีผ้าห่มเพราะว่าคุณครูก็อนุญาตนะคะ เอาอีกไหม ข้าวโพด <laughs> โอเค ไปกัน